มาพี่น้อง ตำบักพริก ตำพริกสดเต็มสวนค่ะ เฮาสิเฮ็ดแจ่วบักพริกสดนะจ๊ะเนาะ กินกับ ป๊าด หอมกับบักพริก บักพริกบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ น้ำปลาจ้ะ สิเป็นแจ่วหมก แจ่วน้ำปลาเด้อจ้ะ เอ้ย แจ่วน้ำปลาพะนะ แจ่วเผ็ดเปรี้ยวหวานนะ เด็กน้อยมัก ผงนัว
บ่ตวงจักหน่อยติ
บ่ ตวงปริมาณคาดการณ์ว่าแซ่บ ทีนี้ก็จะเป็นผักชี เดี๋ยว อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย มะนาวนะคะ บีบลงไป หอมคัก อุ้ย โอ้ย ไม่เห็นเด้อ เพีย มันสิพามาเบิ่งอันนี้ น้ำฮ้อนฮ้อน ใส่เนาะจ้ะ น้ำซุปไก่จ้ะ ใส่ลงไป ฮ้อน มันนี่ได้นึ่งข้าวเหนียว ไก่ต้มน้ำปลาจ้ะ ก็สินึ่งเทิงข้าวเหนียว หุงเทิงข้าวเจ้า เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นกินข้าวเจ้านะจ๊ะเนาะ เฮาก็สิมาโรย ปึ๊บ จ้า พักไว้ก่อน ทีนี้เฮาก็สิมาตักไก่เด้อจ้ะ ตักไก่สักตัวหนึ่ง หรือว่าจะเอาออกไปสองเลย หนึ่งก่อนเนาะ ก็จะเป็นไก่อ่อน โอ้ อ่อนเด้อล่ะเนาะ เดี๋ยว ก็จะเป็นเลือดแล้วจ้ะเนาะ เด็กน้อยชอบอีกแหละ นี่ก็เลย เลือดเลย ป๊าด นี่จะเป็นสมุนไพร สมุนไพรก็คือผักอีตู่ มาจากเต็มถาดอาญะคือเก่านี่ อ้าว จ้ะ เด้อมัน มาจ้ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ